อ่าต้อนรับพี่น้องที่มาจากกระทรวงพาณิชย์ พี่น้องครับ เมื่อกี้ลุงชัยบอกไปสามกรณีว่างั้น แต่ผมเห็นกรณีที่สี่เกิดขึ้นแล้ว ใครเล่นไลน์บ้างในนี้ยกมือทีนี้เล่นไลน์ในโทรศัพท์ หลายคน เห็นรูปตาเฒ่าคนหนึ่งกอดเด็กวันซืนไหม เห็นใช่ไหม เห็นแรกแรกผมก็เฉยเฉยไม่ได้สนใจอะไร แต่พอมาตอนเนี้ยเข้ามาเนี่ยมาสนใจตอนไปที่ เอ เอส ที วี ไปพบกับลุงจำลองและพบกับคุณสนธิ ปรากฏว่ามีคนเล่าให้ฟังบอกพี่เชษฐ์ได้ดูเรื่องวันนี้อย่าง ผมบอกยังเลยมันเป็นยังไงพี่ บอกว่าระหว่างที่เขาคุยกันเนี่ย มีอยู่สองเรื่อง เป็นเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับบ้านเมืองมากพี่น้อง นายบรรหารบอกว่า ทักษิณไม่ได้รับความเป็นธรรมถูกกลั่นแกล้งว่างั้น ผมดูแล้วนะไอ้กอดเด็กรุ่นหลานไอ้กอดหลานมะนาวเนี่ยยังไม่ทุเรศเท่ากับมันบอกว่าทักษิณถูกแกล้ง แล้วยังบอกต่ออีกบอกว่าอย่าว่าแต่ทักษิณเลยผมเองก็ไม่รับความเป็นธรรมเพราะพรรคผมถูกยุบไปว่ะ จริงๆเนี่ยเปลี่ยนชื่อพรรคแล้วควรจะยุบรอบสองทั้งสองพรรคเลยโดยซ้ำไปใช่ไม่ใช่ พี่น้องครับมันบอกได้อย่างไร ว่าทักษิณผิดกฎหมายเนี่ยกฎหมายเนี่ยมันเขียนมาไม่ดีมันว่าอย่างนั้นไอ้นายบรรหารน่ะ พี่น้อง สมัยก่อนก่อนจะมีการเปลี่ยนแปลงตอนก่อนตอนยุคปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีเหตุการณ์พฤษภาพฤษภาธมิฬเกิดประชาชนทั่วประเทศก็พูดกันบอกว่าเอ้ยเราจะปฏิรูปบ้านเมืองนี้กันอย่างไรสักที เราจะทำอย่างไรให้ประเทศนี้แผ่นดินนี้ได้สูงขึ้นจากนักการเมืองชั่วๆที่มันตัวเตี้ยน่ะสักทีหนึ่งว่างั้น เสร็จแล้วพี่น้องครับก็มีรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ นักวิชาการนักการเมืองไปดูงานต่างประเทศไปเรียนต่างประเทศเยอะมาก บอกโอ้โหในในสแกนดิเนเวียเขามี ombudsman มาตั้งเป็นอะไรมาผู้ตรวจการแผ่นดิน โอ้โหในฝรั่งเศส มี Conseil d'État โอ้โหเป็นศาลปกครองมีศาลรัฐธรรมนูญมีอะไรเยอะมากพี่น้องครับเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เราก็ดีใจ ว่าสงสัยเที่ยวนี้บ้านเมืองมันจะได้สูงขึ้นสักทีหนึ่งนอกจากเหนือมีแต่นักการเมืองเตี้ยๆแล้วเนี่ยควรจะกระทืบให้ตายตั้งแต่ตอนนั้นด้วยซ้ำเนี่ย แม่เหลือพันไว้จนบ่านี้เนี่ยนะครับ พี่น้อง เขาถึงบอกว่าพอปฏิรูปครั้งนั้นปีสามห้ามาเป็นปีสี่สิบรัฐธรรมนูญเกิดเนี่ยนะครับบอกว่าเออเที่ยวนี้เนี่ยเรามีปปชนะสมัยก่อนไม่มีปปชแต่มีปปชอะไรนะปปป เป็นหน่วยงานสังกัดในสำนักนายกรัฐมนตรี ดูแลเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันแล้วมันจะดูแลยังไงในเมื่อขึ้นกับสำนักนายกแล้วมันจะเอาใครมาติดคุกสักคนเป็นไปไม่ได้ ก็จึงเกิดปปช พอเกิดปปชพี่น้องครับเขาก็มีกฎหมายอยู่มาตราหนึ่งบอกว่า ต่อไปนี้จากนี้ไป ไม่ให้นักการเมืองมีโอกาสแบบเมื่อก่อนแล้ว เมื่อก่อนนี่นะนักการเมืองเนี่ยพอรู้ว่าที่ดินจะตัดผ่านกูซื้อไว้ก่อน นักการเมืองจะทำสัญญากับรัฐก็ได้ไม่เป็นไร เป็นเจ้าของบริษัทเป็นผู้จัดการบริษัทพี่น้องครับจะทำถนน สายนี้กูเซ็นเองไม่เป็นไรกูเซ็นในฐานะผู้รับรับเหมาและกูเซ็นในฐานะผู้อนุมัติ มันได้หมดทั้งขึ้นทั้งล่องมันเอาหมดเลยเขาก็มาแก้กฎหมาย มาบอกว่าจากนี้ไปเนี่ยนักการเมืองอย่าให้มาเกี่ยวข้อง ไม่ให้ถือหุ้นในบริษัทไม่เป็นผู้จัดการบริษัท และถ้ามีพฤติกรรมในการใช้อำนาจไม่ชอบหาผลประโยชน์ทั้งส่วนตัวพวกพ้อง นั่นแปลว่าให้ติดคุก แล้วมันก็เกิดขึ้นในยุคบรรหารนั่นแหละ มึงจะบ้าไหมแล้วไม่รู้เรื่องจนมาถึงวันนี้หรือไง พี่น้องพอเกิดตรงนี้มีกฎหมายปปช เกิดกรณีอะไรเกิดกรณีคุณหญิงอ้อเมียทักษิณอยากจะได้ที่ดินรัชดาขึ้นมา จริงๆถ้าซื้อแบบคนอื่นเขาเนี่ยนะไม่เอาตำแหน่งนายกไปเกี่ยวไม่มีใครเขาว่าอะไร ก็ซื้อไปสิประมูลไปสิ แต่ตรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเริ่มเนี่ยนะครับพี่น้องครับพอมันจะซื้อ รอบแรก ประมูลเสร็จปั๊บมีคนแข่งแล้วก็ออกข้อกำหนดว่าห้ามไม่ให้ตึกสูงห้าชั้นปรากฏว่าไอ้คนอื่นถอยหมด พอถอยหมดมันเอาก่อนเลยไอ้แค่นั้นยังไม่พอพี่น้องครับปีนั้นเป็นปีที่ผมจำได้เป็นปีที่สุดท้าย ของสำนักงานที่ดินที่ต้องขึ้นภาษี ภาษีที่ดินพอสิ้นธันวาพอวันที่หนึ่งมกราปั๊บภาษีเปลี่ยนเลย ปรากฏว่าเป็นปีแรกในประเทศไทยและประประเทศเดียวในโลกที่เขาทำกัน ก็คือประกาศให้วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมซึ่งเป็นวันหยุดทั่วโลกเป็นวันราชการ แล้วก็ปิดยาวตั้งแต่วันที่หนึ่งจนไปถึงวันที่แปดพี่น้อง มันทำกันถึงขนาดนี้เพราะมันต้องการประหยัดค่าภาษีที่ดินไปถ้าผมจะไม่ผิดร้อยกว่าล้านบาท และสุดท้ายพี่น้องพอประมูลเสร็จก็คุณหญิงอ้อก็ได้รับชนะการประมูล ได้ที่ดินแปลงนั้นไปเขาบอกที่ดินแปลงนั้นไม่ต่ำกว่า สองพัน ล้านแต่มันซื้อไปในราคาเจ็ดร้อยล้าน แค่นั้นยังไม่พอปรากฏว่าไอ้คนเซ็นอนุมัติเซ็นย้ายวันปิดอนุมัติเสร็จลงนามทักษิณชินวัตร แล้ววันนี้บรรหารมาบอกว่า กฎหมายมันไม่ดีเองทักษิณเลยไม่ได้ความเป็นธรรม พี่น้อง ผมถึงบอกพี่น้องว่าผมเห็นไอ้นายบรรหารเนี่ยกอดเด็กผมยังเฉยๆไม่รู้สึกอะไรเลย มีคนถามว่าพี่พิเชษฐ์ไม่อิจฉามบ้างไง เออแต่พอมาฟังข่าวนี้ผมทนไม่ได้บอกบอกเดี๋ยวต้องมาเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังแล้วว่า คนแบบนี้แล้วจะมาปฏิรูปประเทศไทย มันจะทำให้ลังแต่ประเทศนี้เสื่อมทรุดลงเสื่อมทรุดลงเรื่อยๆพี่น้องครับ นี่เรื่องเดียวนะ ยังไม่พูดเรื่องอื่นที่ทักษิณหนีคดีไปอีกไม่รู้กี่เรื่อง นี่แค่ว่าศาล ตัดสิทธิ์ในทางการเมืองคุณห้าปีเท่านั้นนะ ควรจะมากกว่านั้น แล้วจริงๆเนี่ยนะครับคุณไม่มีคุณค่าอะไรกับบ้านนี้เมืองนี้แม้แต่นิดเดียวกับการมาเป็นนักการเมืองประเทศนี้เลย มันควรจะพอกันทีแล้วพี่น้องครับ แต่รู้สึกว่าคนไทยเนี่ยอดทนกันเหลือเกิน อดทนกันยาวนานจนถึงบัดนี้ไม่รู้ร้อนรู้หนาวไม่รู้ว่ามันข่มขี่บ้านเมืองมันกดขี่ประชาชนกันอย่างไร แต่เอาเถอะครับพี่น้องครับ ผมคิดว่าอย่างไรก็ตามสวรรค์ยังมีตา ฟ้ามีใจให้กับประชาชนแน่นอน เราอยู่ตรงนี้เราเห็นการเปลี่ยนแปลง พี่น้อง และวันนี้การต่อสู้จากการไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะพี่น้องที่อยู่ที่สวนลุมเท่านั้น ประชาชนทั่วทุกหัวละแหง ของแพงทุกอย่างเมื่อก่อนไข่แพงอย่างเดียวพี่น้องครับคนบ่นทั้งประเทศ วันนี้อย่าว่าแต่ไข่เลยแก๊สมันก็ขึ้นราคาทางด่วนมันก็ขึ้นราคาน้ำมันมันก็ขึ้นราคาแล้วมันอยากบอกว่าคิดเอาเองรู้สึกไปเองว่าอย่างนั้น เวลาสำหรับรัฐบาลพวกนี้พี่น้องครับมีอีกไม่นาน ผมเชื่ออย่างที่ลุงปรีชาลุงชัยบอก และไอ้ไม่นานตรงนั้นพี่น้องครับไม่ใช่ผมพูดแล้วก็ไม่ใช่ผมเชื่อเฉยๆหมอดูก็บอกกันทุกคนว่าอย่างนั้น ไอ้นี่เราส่งไปที่หมอดูเลยแต่อย่างไรก็ตามพี่น้องครับวันนี้มันเห็นปรากฏการณ์บางอย่างว่าพวกคุณกำลังทำในสิ่งที่ประชาชนเดือดร้อนโดยที่คุณไม่แยแสความรู้สึกแม้แต่นิดเดียว เอาเถอะครับ พี่น้อง เราอยู่กันตรงนี้กันอีกสักช่วงเวลาหนึ่ง ฟังเรื่องราวต่างๆแล้วเรานัดหมายทำกิจกรรมกันต่างๆและผมเชื่อว่าพี่น้องครับเที่ยวนี้เป็นการที่เรายกระดับได้รับความรู้มากที่สุดกว่าการชุมนุมทุกครั้งที่ผ่านมา แม้ว่าเวลาของการชุมนุมเริ่มที่สี่โมงเย็นห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มครึ่งสี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งก็ตาม แต่ว่าสาระสำคัญโดยเฉพาะพี่น้องครับที่เราพูดกันมานานว่า ถ้า ศีลธรรมไม่มีโลกาวินาศ ท่านพุทธาภิกขุบอกเราไว้อย่างนี้ และวันนี้สิ่งนั้นก็ปรากฏเป็นจริง วันนี้พี่น้องครับเราจะเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองโดยการที่มีธรรมนำหน้าแล้วเราก็ได้รับความรู้เรื่องธรรมะทุกวันทุกวันทุกวันและธรรมะนี้จะเป็นธรรมะที่เปลี่ยนแปลงบ้านเมืองในทางที่ดีขึ้นครับขอบคุณครับ